มันตึงบ่าไหล่ขึ้นไปบนสมองแล้วก็มันเหมือนกับ มันเหมือนกับศีรษะนี่บวม
อ
มันืจะปวดเต้นตุบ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 เลย
ม อ๋อ
เวลามันปวดนะ
ค่ะ ทรมานมากไหมคะ?
มันทรมานมาก ทดลองหลายยี่ห้อแล้วมันก็
อืม
ไม่ดีขึ้น อันนี้ไม่มีการว่าจ้างนะ เพราะว่าหลวงพ่อเคย
ค่ะ
ทานยาตัวนี้มาแล้วได้ผลก็อยากจะเผยแพร่ ว่าของดีอยากไม่อยากจะเอาไว้ทานคนเดียวอยากจะให้คนที่เป็น เหมือนหลวงพ่อนี่
ค่ะ
ไปทานแล้วจะหายมันจะได้บุญต่อๆกันไป
ค่ะ
คือว่าหลวงพ่อก็เป็นคนคนหนึ่ง เป็นพระสงฆ์องค์หนึ่งที่ จะเผยแพร่บุญให้กับญาติโยมที่ มีความเจ็บปวดเหมือนกับหลวงพ่อ แล้วจะได้คงจะ
อืม
ได้ทานยาตัวนี้แล้วก็คงจะหาย
อืม
หลวงพ่อไม่ได้รับตังค์จากใคร หลวงพ่อเห็นว่ามันดีก็ว่าดี
อืม อืมและอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ?
ทำงานได้ทั้งวัน หายหายเลย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม?
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้ว มั่นใจไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ เค โอ จะช่วยอาการเวียนหัวบ้านหมุนได้ดี มั่นใจแค่ไหนคะ?
อามั่น มั่นใจเพราะ
ถ้ามีคะแนนให้ เค โอ สัก สิบ คะแนนคุณป้าให้เท่าไรคะ?
ก็เต็ม สิบ เลยอะ
โอ้โฮ สุดยอดมาก ๆเลยนะคะ
เต็มสิบ
ปวดหัว
ค่ะ
เวียนหน้าบ่อย วูบบ่อย
ค่ะ
แล้วก็ปวดหัวเข่าบวมจนแดงจนตรงไหนที่บวมมันจะร้อนระอุ
ค่ะ อืม ค่ะอืม
ใช่
ทรมานไหมคะช่วงที่เป็น
ทรมานมาก
เป็นมากี่ปีคะ?
เป็นมาตั้งแต่ปีสี่สาม
โอ้โฮ เป็นมานานมาก ๆ เลย เป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราได้ลอง
ใช่
ตัดสินใจทาน เค โอ อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ?
หาย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ?
สามแคปซูล
สาม แคปซูลเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
ดีขึ้นเลย
ค่ะ
อื
แม่รู้เลยสามแคปซูลสามแคปซูล
ม ค่ะ
แม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อน
ค่ะ
แม่จะกระปรี้กระเปร่า
อืม ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่ม
ค่ะ อืม
ปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ
ค่ะ
ใช่ แล้วนี่กินยา
อืม
เค โอ ปุ๊บ
ค่ะ
แม่หลับนอนอิ่มทั้งคืน
อืมค่ะ
และอาการที่มึนหัวมาก ๆก็หายไปด้วย
ค่ะ โอ้โฮ หายไปเลยใช่ไหมคะ แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่ เอ่อประมาณกี่เม็ดคะ?
ตั้งแต่ตั้งแต่กินได้หนึ่งแผง
หนึ่ง แผงนี่คือประมาณ สิบ เม็ดนะคะ คุณพี่อายุเท่าไรคะ?
อายุห้าสิบสามปีจ้ะ
ห้าสิบสาม ปี ก่อนทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ อะค่ะ คุณพี่มีอาการยังไงบ้างคะ?
มีอาการปวดหัว ปวดหัวหน้ามืดตาลายอย่างเงี้ย
อือฮึ
ไปฉีดยาที่ไหนก็ไม่หายบางทีพอถึงเห็นตัวนี้แหละผมมากินมาทานแล้วก็
อืม
เข้าแผงที่สองมันดีจ้ะแผงสอง
ค่ะ อืม ค่ะ
ยังก็หายเลยมันก็ดีขึ้นมาตลอดเลย
อืม
ผมก็สั่งมากินเรื่อยจ้ะ แล้วก็ยังไงล่ะ
เป็นมานานหรือยังคะ?
เป็นมาประมาณหกเดือนจ้ะ
หกเดือนเดี๋ยวเล่าตอนช่วงที่มันเป็นอะค่ะ
หกเดือนหกเดือน
มันมีความทรมานยังไงบ้างคะ?
มัน ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปขายไอ้ลอตเตอรี่น่ะไปแป๊บเดียวแดดมันร้อนก็ปวดหัวตาลายน่ะไปไม่ได้ล่ะต้องกลับมานอนน่ะ
อืม มีอาการเวียนหัวตาลาย
เวียนหัวตาลาย
อืมต้องบอกว่าคุณพี่นะคะ
มึน
เขามีอาชีพเป็นขายลอตเตอรี่นะคะตอนนี้เราก็เนี่ยเป็นแผงของคุณพี่เลยนะคะขายมากี่ปีแล้วคะ?
ขายลอตเตอรี่จ้ะ จ้า ขายมาจะเข้าสองปีเลยจ้ะ
ขายจะเข้า สอง ปีนะคะแต่ว่าช่วงที่เป็นเนี่ยไม่สามารถไปขายลอตเตอรี่ได้เลยใช่ไหมพี่?
สองปี ไปไปแป๊บเดียวมันก็กลับ
อืม
เพราะว่าเราไปต่อไม่ได้
อือฮึ
มันปวดหัว
ค่ะ
ปวดหัวแล้วมึน ต้องกลับมาที่บ้านมานอนอ่ะนอนพักอ่ะ
อืมก็คือใช้ชีวิตไม่ได้ใช่ไหมไม่สามารถขับรถได้
ครับใช่
เพราะว่ามึนหัวเวียนหัวต้องกลับมานอน
จ้า ครับ เมื่อก่อนนะผมปวดหัวเวียนหัวนะครับผมไปกินยาอะไรก็ไม่หายพอดีผมไปกิน
ค่ะ
เค โอ เนี่ยครับผลิตภัณฑ์
อืม
เค โอ เนี่ยผมรู้สึกว่าดี
ค่ะ อืม
ดีแล้ว คิดว่าหายเลยปะ
ค่ะใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
เนาะ ปกติค่ะ ปกติไม่ปวดหัวไม่
อืม มั่นใจมากเลยใช่ไหมคะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
มั่นใจครับมันมั่นใจครับ
อืม
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อ สุดยอดมากๆเลยนะไม่หัวฟาดพื้นไหม
<laughs> วูบครับ ฟาดที่ครับ
โอ้ เห็นไหมคะว่า
เป็นเป็นครั้งหนึ่งครับ
มันอันตรายมากๆเลยเนาะ อาการวูบเวียนหัวเราไม่ทราบเลยว่าเราจะวูบวันไหนใช่ไหมคะพี่
ครับ
อยู่ๆก็คือมันไปเลย
แต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้วตอนนี้กินยากินไอ้
อ่า ตอนนี้ไม่เป็นแล้วหลังจากที่เจอ เค โอเนาะ
กินเค โอ ครับ
อ่า สุดยอดมากๆเลยนะคะ
<laughs> ครับ
นี่ก็เป็นนะคะ การการันตีผลลัพธ์จากลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่นะคะ ยืนยันว่าผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ช่วยอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนได้นะคะตอนนี้กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติกล้ายืนยัน
ครับ ครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ <laughs> ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอเคค่ะ สำหรับท่านผู้ชมนะคะ ที่มีอาการดังกล่าวนะคะ นี่ก็เป็นอีกเสียงยืนยันจริงๆ เรามีลูกค้าทั่วประเทศเลยนะคะ หากใครที่ชมอยู่นะคะ ก็ตัดสินใจได้เลยลองเลยไม่ผิดหวังแน่นอนใช่ไหมคะ
ครับผมไม่ผิดหวังครับ
อืม ไม่ผิดหวังนะคะ แล้วนะคะ เค โอ ดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อไหมคะ
ผมว่าดีครับ
นะคะ ก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ อะค่ะ คุณพ่อมี อ่า มีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันได
ค่ะ
ไปหาหมอมาสามสามคืน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้าน ก็มีอาการเวียน
ค่ะ ค่ะ
บ้านหมุนเลยครับ เวียนหัวมาก
ค่ะ ค่ะ ตอนจะมีอาการแบบนี้ประมาณกี่วันคะ
ประมาณสามวัน
สามวันก็คือมีอาการบ้านหมุนเดินไม่ได้ต้องประคองอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
บ้านบ้านหมุนเดินไม่ได้นะ ครับ
อ่า ก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะ
นั่นน่ะ
แล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็หายครับอาการทุกอย่างก็ปกติ
ปกติก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนที่หายไป
คืออาการเวียนหัวบ้านหายไป
หายไปใช่ไหมคะ ค่ะใช่ไหมคะ
ประทับใจมาก
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ อ่านี้ดีมากครับ
ค่ะ
ถ้าทุกท่านเป็นอาการเหมือนผม
อือฮึ
ก็ให้กินเคโอนะครับ
ค่ะ
รับรองว่าสุขภาพของท่านร่างกายแข็งแรง
เอ่อ ถ้ามีคะแนนให้ตัว เค โอ สักสิบคะแนนคุณพ่อให้เท่าไหร่คะ
ให้เต็มร้อยนะครับ
โอ้โห มีสิบให้ร้อยนะคะสุดยอดมากๆเลย
ครับ